โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น ไลน์เรนเจอร์ แล้วก็ผู้ติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้นะฮะก็อยู่กับเกม ไลน์เรนเจอร์ นะฮะในเวอร์ชันปัจจุบันเวอร์ชันที่ สี่จุดแปดจุดศูนย์ นะครับ
No, I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น ไลน์เรนเจอร์ แล้วก็ผู้ติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้นะฮะผมก็จะมาเอ่ออัพเกียร์นะครับจากห้าดาวเป็นหกดาวนะครับโดยเอ่อจะอัพทั้งหมดสามสิบสองอันนะครับผมก็ไปเริ่มดูกันเลยนะครับผมผมมีอยู่สามสิบสองชิ้นนะครับซึ่งห้าดาวที่ผมอัพเป็นเลเวลตันแล้วนะครับเก็บไว้อยู่สามสิบสองชิ้นแล้วก็จะอัพขึ้นเป็นหกดาวนะอ่ะมาเริ่มดูกันเลยครับไม่รอช้า การเลื่อนระดับใช้เงิน สี่แสนห้าหมื่น นะครับผมก็มีเงินอยู่พอสมควรนะก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมมาเริ่มเลยนะ ไม่รอช้านะครับผมก็อยากได้โล่นะธนูไม่ค่อยต้องการนะครับผมอยากได้อ่าช่องแรกก็อยากได้แบบว่าประมาณ ยังไงอะ เอ่ออะไรก็ได้อะที่มันดีๆนะครับผม ยังไงล่ะที่ดีเอายังไงก็ได้นะมาเลยนะครับผม โอ้ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะแต่ว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นการปั้นเกียร์นะครับว่าใครอยากเทพใครอยากอะไรนี่ต้องมีเกียร์เยอะๆเลยนะเอ้ยไม่ใช่นะกดเลื่อนระดับไปเลยนะครับผม นี่ได้ค้อนโอ้โหแต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะเปอร์เซ็นต์น้อยเกินไปนะเราได้ค้อนแล้วนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยเกินไปนะก็ไม่ดีนะฮะถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับถึงจะได้ของดีก็ช่างนะ มาครับ ไม่รู้ได้ชิ้นที่เท่าไหร่นะครับก็เลื่อนไปเรื่อยๆตัวนี้ไม่ดีนะครับผมก็มีแค่ช่วยเพิ่มความเร็วแค่นั้นก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ นะก็ต่อไปครับเรื่อยๆนะครับผม มาดูกันนะว่าผมจะได้ของดีอะไรมั่งโอ้โหได้เหมือนเดิมเลยได้บูมเมอแรงนะ ไม่ดีนะครับตัวนี้ก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะ คอยขึ้นไปเรื่อยๆเลื่อนระดับไปเรื่อยๆนะ โอ้ได้ดาบดำเสียดายด้วยนะครับเพราะว่าซีซั่นนี้นะครับเวอร์ชัน สี่จุดแปดจุดศูนย์ นะครับผมก็ดาบดำก็จะหมดคุณประโยชน์ไปเยอะเลยนะมาครับ ดูไปต่อเรื่อยๆนะฮะ นี่ได้ดาบติดคีนะครับเป็นดาบเวทนะครับแล้วก็มีติดคีด้วย ก็ใช้ได้นะเอาไปใส่ในตัวเวทนะครับผม มาฮะต่อไปเลยยาวๆนะครับผมมีอยู่สามสิบสองชิ้นอ่ะเออผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มาอัพขึ้นนะโหได้ดาบดำอีกแล้วอ่ะ ใจจริงผมอยากได้ค้อนนะช่องแรกใช่อยากได้ค้อน เอาค้อนไว้แบบใส่ตัวแท้งให้มันได้แบบอึดๆโคตรๆอะไรอย่างนี้นะ โอ้ นี่แหละฮะได้ Planet Sniper นะครับผมไม่ค่อยคุ้มนะ เดี๋ยวแป๊บนึงกดเป็นแบบหน้านี้ดีกว่านะครับผมมันจะได้ไม่เสี่ยงต่อการใช้แทนแบบ อี วา เดี๋ยว อี วา ผมจะเสียหายนะ มาครับต่อไปเลยเรื่อยๆนะฮะยาวๆนะครับผม โอ้ได้เวทโจมตีนะก็ดีนะครับผมชอบนะกดอันนี้ดีกว่าระดับต่ำนะ นี่เลย ปุ๊บโอ้โหได้ดาบติดคีอีกแล้วนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับผมก็ต่อไปฮะ อ่ะต่อไปดูดิปุ๊บอืมได้ ได้เลื่อยนะมันไม่ใช่ดาบไอ้พวกผมพูดผิดนะมันเป็นแส้นะมันไม่ใช่ดาบอันนี้มันเป็นเลื่อยเอ่อก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ดาบมันเป็นแส้นะครับขออภัยนะมาครับต่อไปมาดูโล่ป้องกันนะ ก็เริ่มเลยนะฮะเริ่มจากเกาะฟินิกซ์นะ มาครับผม โอ้ ตัวนี้อยากได้โล่มากเลยนะ โล่อมตะหรือเปล่ามันชื่อว่าโล่อมตะหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยโล่แห่งการปกป้องอ่ะอยากได้ตัวนี้แหละ นะครับผมมาดูกันเลย เลื่อนระดับขึ้นรัวๆนะมันก็เปลืองเงินอยู่พอสมควรนะครับอ่าเราไม่ได้โล่นะ ก็ตอนนี้เงินผมก็อยู่หรือที่สามร้อยล้าน สามร้อยสองล้านนะเหลืออยู่สามร้อยสองล้าน โหได้เกาะเกาะตัวนี้มันก็ดีอยู่นะแต่ว่าถ้าได้โล่แห่งการป้องกันจะดีกว่านะครับเพราะว่ามีเอ่อการต้าน skill นะนั่นแหละ โหได้ถุงมือ ยังไม่เจอของที่ผมต้องการเลยนะ นี่แหละเราต้องทำอย่างนี้บ่อยๆนะครับเพราะว่า ไอ ดี จะได้มีเกียร์โหดๆเยอะๆนะถ้าเราไม่ทำแล้วก็กากอยู่งั้นแหละครับผมเชื่อผมเหอะ ทำเหอะครับเพื่อไอดีของคุณเอง โอ้โหแม่งโคตรห่วยนะครับผมจริงๆเลย แบบ ห่วยมากเนี่ยอันนี้คือโล่ห้าดาวไม่รู้จะได้โล่หกดาวหรือเปล่าก็ไม่ได้นะ อะไรวะ คือวันนี้ดวงซวยหรือเปล่าเนี่ย มาครับ ป้าบนี่ไงมาแล้วครับผมสิ่งที่อยากได้นะก็ตัวนี้แหละนะครับผมมีพลังชีวิตแบบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบบไม่ใช่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มีต้าน skill โอ้โห เยอะนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่พอใจของผมแล้วนะ เอาได้โล่เดียวก็ยังดีนะครับผมดีกว่าไม่ได้นะ โอ้โหไอตัวนี้มาสามเลยเว้ยแว่นปีกเมฆเนี่ยมาสามเลยนะ อ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้ยังไม่เอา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 กดมั่วเลยนะ มา ป้าบโอ้โหได้มงกุฎ หัวใจนะแต่ก่อนก็ใช้ได้นะทุกวันนี้ก็คือ ยังไงอะหมดคุณประโยชน์แล้วอะเออดูดิโอ้โห ตัวนี้ก็ดีนะ แต่ว่าไม่ไม่ใช่แบบเปอร์เซ็นต์อะมาฮะช่องนี้ ช่องนี้ก็ อยากได้ไอ้ที่เป็นแบบเนี่ยฮะเป็นกระเป๋านะครับแต่ว่าเป็นกระเป๋าหกดาวดีกว่านะนั่นแหละนะครับผมมาเลย กระเป๋ากับแหวนนะช่องนี้ว้าว เป็นไงฮะได้ครับกระเป๋าแห่งความมืดนะกระเป๋าปีกแห่งความมืดโอ้ได้หนึ่งชิ้นแล้วนะ มาดูชิ้นที่สองครับ จะเป็นไง ป้าบโอ้โหกุญแจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่จำเป็นละที่จะต้องใช้กุญแจนะ มาครับ โอ้ตัวนี้ก็ดีนะดีกว่ากุญแจนะตัวนี้เนี่ย คุ้มเลยนะถ้าได้มาเนี่ยเดี๋ยวไปเริ่มจากไอ้ตัวนี้ดีกว่านะเริ่มจากล่างนะเริ่มจากล่างมั่งดู ดูนะโอ้โหตัวนี้ดีครับโจมตีเวทใช้ได้เลยตัวนี้ เวทแรงแรงจริงโคตรแรงนะครับผมเวทนี่แบบว่าโคตรแรงโอ้โหตัวนี้ ตัวนี้ยังใช้อัดป้อมได้อยู่นะกำไรไข่มุกอะ ถ้าใครอัดป้อมนะ มาครับมาเริ่มเลย ต่อเลยฮะ ได้แหวนอีกแล้วเหรอเอ้ยกำไรนะฮะทำไมไม่ได้แหวนวะ คืออยากอ๋อโอ้โห ไปกดขายนี่แบบไม่คุ้มเลยนะ ขายได้หมื่นเก้าเอง โอ้โหแม่งโคตรแบบงกอะเกมนี้มึงงกไปไหนวะ เออนะ งกจริงๆนะครับ มาต่อเลยฮะ ยาวๆ โอ้โห ได้กระเป๋าครับ ได้กระเป๋าสองชิ้นแล้ว แต่อยากได้แหวนด้วยนะ ได้กระเป๋าแล้ว อ่า เป็นที่พอใจของผมละ นี่อันสุดท้ายขอเหอะแหวน แหวนจงมา จงมา แหวน ป้าบเข้าให้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ลูกแก้ว มนต์ดำนะ โอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ดูแบบล่าสุดเลยนะว่าผมได้อะไร ช่องนี้ผมก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับผม ถึงเนี่ย ถึงกระเป๋าอันสุดท้ายช่องนี้นะฮะ ก็ถือว่าคุ้มนะช่องนี้ ต่อไปมาดูช่องนี้ ไม่ค่อยคุ้มนะ หมวกปีกเมฆก็ไม่ได้ได้แค่โล่อ่ะถือว่ายังดีนะ ส่วนช่องนี้สิ คือเฟลมากช่องนี้ ถึงจะได้ค้อนที่ผมอยากได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ก็คืออย่าลืมไปอัปเกรดกันขึ้นเรื่อยๆนะครับผม จะได้มีเกียร์โหดๆเหมือนคนอื่นเขานะ เวลาเราไปใส่ให้ตัวละครตัวละครเราก็จะโหดนะครับผมก็ขอฝากไว้นะครับ แล้วเราก็ต้องมีเงินด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่เกียร์ไม่มีเงินนะเดี๋ยวไม่มีเงินอัพขึ้นนะครับผมก็จากเงินสามล้านเอ้ยสามร้อยล้านกว่าๆนะฮะเหลืออยู่สองร้อยอ่าเก้าสิบสี่ล้านนะครับผมก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ